400ก็บริจาคเข้าไปเลย
แม่น
ยังของหวานเนาะ
สิกินกาแฟจ้ะ
กาแฟนี่มื้อเช้านี่กินเต็มคาราเบลเลยแก้วบักใหญ่หนึ่ง
แม่นบ่ ของหวานติ
บ่จักหน่อยก่อน
บ่มีหยังเลย
ก็บ่สลัดเนาะบอกว่าใหญ่นี่ ซื้อมา
อืม มีขนมอันนั้นอยู่
อิ่มของแท้เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้อันบีกินตั้งแต่อันนี้ล่ะส่วนเทิงๆมันนี่ล่ะ
ความมันอันนั้นไปให้เด็กน้อยกิน
แม่น
กรอบๆมาแงอีพ่อให้แม่กูเข้าเต็มกล้องนี่ได้คลิป เขียวก็นอนลูกเขา <laughs> มายามใดนะก็แซ่บหลายนะแซ่บนะแซ่บ
อืม
เนี่ยเขาอัน5 โลถุงละอัน50 บาทเดี๋ยวตอนนั้นซื้อมาให้เฮาน่ะ
แม่นอันนี้บ่ที่กินอยู่นี่บ่
แม่น
เม็ดมันเป็นบ่กอดกันเนาะมันเป็นแบบ
แล้วเขาเก่า เขาปี2021ปี22
อืม ไปเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งค่อยเพิ่งจะเอามาขาย
เหมือนกับว่าเขาไปเส่งมาจากร้านไทยจั่งซี้แหมกิ๊กเหมือนกับร้านไทยเก่งหรือหยังประมาณนี้ล่ะนางว่าน่ะ เขาก็เลยมาขายให้ราคาถูก
อืม
ก็โอเคเลยเราก็เอานะให้นางเอามาให้สองถุง
อืม
ตักใส่ให้นางไก่เอาแม่มันใส่หม้อให้หลายมันบ่
บอกเพิ่นเอากระปุกมาติล่ะ
บ่ให้เขาขึ้นมาดอก เขาบ่สำบายเขาสิมาติด
เออลืมไป
ตัวเรา
แฮงใกล้สิเป็นได้ผ่าแล้วแฮงพากันแค้นสลิดอยู่เรือนนี่
แม่น
อืม
โปะเลย
อืม
เอาน้องโยมมากินนี่เตะข้าวปุ้นนี่กิน
จักกินบ่ลูกกินก็เว้าไว้ซื่อล่ะ
ถามนางแหน่
ว่านางบ่กินนางสิลดความอ้วนไปเรื่อยยังว่านางเว้าอยู่
เอาก็เทื่อนางอยาก
อืม
ก็สิได้แบ่งให้นางกลับไป อันนี้ก็สิใส่ให้เพื่อนสาว อันนี้ใส่ไว้แล้ว
พอแล้วพี่ๆจ๋าอิ่มแล้วบาดนี้อิ่มแล้ว
กินกาแฟนะคะ
มื้อนี้ช่วงนี้ว่างแต่นี่ไปหาคำแต่ว่าหลังจากคำแรงๆไปแล้วก็สิได้ขึ้นไลฟ์คือว่าช่วงนี้ เลาะไปหลายบ้านอยู่มื้อนี้ เลาะไปหลายบ้านอยู่ ขอบคุณจ้าขอบคุณสติกเกอร์รัวๆจากพี่หนุ่มพี่ผัดไทยพี่สายพินทุกคนนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจทุก คอมเมนต์ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวไทยด้วยจ้ะเด้อขออนุญาต สิสาวไทยกับสิขออนุญาตลงอะไรถ้าพี่สายพิว เฮ้ยขอโทษถ้าพี่สายพินร่วมโต๊ะด้วยไม่มีทางเหลือค่ะอาหารเกลี้ยงจานค่ะ <laughs> อันนี้ก็กินจังซี่ล่ะพี่อันกินคือจังคนรวยเลยแต่สุดท้ายแล้วพอยามมื้อแลงมาก็พากันมาขนกินอันเก่านี่ล่ะ กินเหมือนคนรวยคนรวย แต่ยามมื้อแลงมาแม่นพี่สายพินอาหารทุกอย่างน่ะมันไอ้นี่แต่ถ้าเกิดว่ามันอิ่มมันก็คืออิ่มน่ะมันเหลือนะเหลือทุกรอบเฮ็ดกับข้าวนี่ พ่อกับแม่เพิ่นสอนเนาะน่าแต่น้อยแต่พัดใดแล้วว่าให้แม่นเจ้าสิทุกข์สิยากขนาดใดให้เจ้าเฮ็ดหลายไว้อันให้มันเหลือกินดีกว่าอิ่มว่าซั่นเพื่อคน
เพื่อคนยางกายทาง
ย่างไกลทางหิวข้าวหิวน้ำสิได้มีข้าวมีน้ำให้เจือจุนเพิ่นว่าซั่นว่า ก็เลยเฮ็ดไว้
เนี่ย
พุทธกับผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าก็เที่ยแบบผีตองเหลืองผีแบบว่าขออันไกลทางมาอิหยังประมาณนี้ก็สิได้เอาใส่หัวต่อให้เพิ่นว่าซั่นว่า
สองรอบก็บ่เอาขึ้นมากระปุกของกูนะบักผักนะ
ด่าผัวออกสื่อเลยด่าธรรมดาโลกไม่จำค่ะด่าออกสื่อเลย ไปแล้วเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามาให้กำลังใจสาวไทยเดี๋ยวมาแลงพ้อกันใหม่นะจ๊ะนะตอนนี้อยู่บ้านหมู่ให้เวลาหมู่ก่อนเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบาย
เอาอันนี้มาอันนี้ไปก่อน
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย
เอากระดาษฟอยล์มา
ได้กาแฟมาแล้วป๊าดไปต้มกาแฟจนลืมสาวไทยจะว่าสิล่วงแล้ว ขออนุญาตลงเด้อจ้าพ้อกันมื้อแลงค่ะค่ำๆเนาะตอนนี้ก็ให้เวลาเพื่อนก่อนให้เวลาเพื่อนรักก่อน ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายมัวมัว เอาลงแล้วจ้าพี่